ถ้าถามว่าชอบตัวไหนนะครับ ระหว่าง สองตัวนี้ สวัสดีครับ วันนี้Kaoyod Happy Shooting นะครับ ก็จะมาทดสอบกันดูนะครับ ระหว่างสองตัวนี้ Oz ไนน์ Septec ทั้งคู่ Oz ไนน์ วี ทู ทั้งคู่เลยครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นแบบ standard มีเกลียว แล้วก็ใส่ comp เข้าไปกับตัวนี้ครับเป็น Hyper-comp ที่มี comp ในตัวอยู่แล้วเป็นขนาด compact นะครับ แต่ด้ามยาว standard มาดูกันว่า สอง ตัวนี้อันไหนมันจะ recoil นุ่มกว่ากันหรือมีข้อที่แตกต่างกันยังไงนะครับ ตัวนี้ครับมี dot ลำกล้องยาวมี comp ครับก็ใช้กระสุน เอฟ เอ็ม เจ นะครับเข้าไป อ่าเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูกันเลยนะครับว่ามี comp กับเจาะ port มาแล้วเนี่ย ไหนมันจะนุ่มกว่ากันหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูตัวนี้ก่อนครับ Septec Oz ไนน์ ตัว Standard วี ทู ใส่ comp มาดูครับ แรกทีละนัด อันนี้คือทีละนัดนะครับ ดูการกระดกของลำกล้องนะครับ ต่อไปสองนัดครับสองชุดดูเออมันก็นิ่มนะครับ ทีนี้นะครับมาดูตัว Compact กันบ้างนะครับ ตัวที่มี port มาแล้วนะครับ กระสุนแบบเดียวกันเห็นนะครับ แต่ลำกล้องจะสั้นไม่มี comp ข้างหน้าเป็น port มาเลย จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ดูกล้องสั้นมี port ทีละหนึ่งนัดไปแล้วนัดต่อไปทีละสองนัดครับก็ค่อนข้างดี สงสัย สไลด์สงสัยตัวนี้ครับตัวนี้เหมือน คิดว่าน่าจะนุ่มกว่าเพราะว่า นะครับสปริง recoil เนี่ยได้ทำการปรับแต่งมาแล้ว นะครับบวกกับลำกล้องยาว เดี๋ยวลองอีกที อันนี้หนึ่งนัด แล้วก็ ยิงตัวนั้นอีกหนึ่งนัด นะอย่างนี้มีอย่างละหนึ่งนัดไม่ต่างกันมากนะครับใกล้เคียง นี้จะได้น้ำหนักเรื่องการหน่วงหน้านะครับ ทีครับ พร้อมกันเลย ดูนะครับ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเค เคลียร์ เคลียร์ ใช้ได้ทั้งคู่ นะครับ แต่เรื่องของมิติเนี่ยตัวเนี้ยจะยาวกว่านะครับตัวที่ใส่คอมเนี่ย ดูยาวกว่าประมาณเกือบสองนิ้วเลยนะครับ มีสั้นมี port อันนี้ติดคอม ถ้าถามว่าชอบตัวไหนนะครับระหว่าง สองตัวนี้ ผมว่าน่าจะ คนละแบบนะครับตัวเนี้ย ผมชอบที่ลำกล้องมันยาว ครับส่วนตัวเนี้ยผมชอบที่มันมี port แล้วก็ คล่อง แต่ลำกล้องมันสั้นไปหน่อย นะครับแค่นั้นอย่างอื่นก็ โอเค นี่ก็เป็นการมาลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างปืน คล้ายๆกันนะครับแต่คนละแบบนะครับ ยี่ห้อเดียวกันคือเซฟ เทคโนโลยีกับ Oz9 นี่มี port Compact มี port standard มี comp นะครับใช้กระสุน เอฟ เอ็ม เจ เหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เกม ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับดีคนละแบบ ก็โอเคครับมีเพียงเท่านี้นะครับการ ทดสอบสองตัวนี้ครับสำหรับวันนี้Kaoyod Happy Shooting ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่อง Kaoyod Happy Shooting ครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับร้านปืนเอราวัณนะครับก็มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ